หากคุณกำลังมองหาที่ดินสวยๆสักแปลงเชิญทางนี้ครับ สวัสดีครับ ผมนัทจากไอยราไทยแลนด์นี้เราขอนำเสนอที่ดินแปลงพิเศษดิน 15 ไร่ติดถนน4เลน จังหวัดชลบุรี โซน EEC ใกล้นิคมอมตะซิตี้พานทองชลบุรีเพียง 200 เมตร ทำเลนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ที่ดินแปลงนี้เป็นผังเมืองสีเหลืองอ่อน สามารถพัฒนาได้หลากหลาย เช่น โกดัง ศูนย์กระจายสินค้า หรือเหมาะสำหรับโครงการที่พักอาศัย ทั้งคอนโด โครงการหมู่บ้านจัดสรร เพื่อรองรับผู้ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมใกล้เคียง ทำเลที่ดินแปลงนี้ติดกับถนนสายหลัก 4 เลน และใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ทำให้การขนส่งและการเดินทางสะดวกสบายครับ พร้อมทั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ตลาด ปั๊มน้ำมัน ห้างสรรพสินค้า และโรงพยาบาล ตอบโจทย์ทุกความต้องการของการลงทุน หากคุณกำลังมองหาที่ดินสำหรับการพัฒนา หรือการขยายกิจการ อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ